อยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังอำเภอดอกคำใต้นะครับ อำเภอดอกคำใต้นี่ก็ห่างจังหวัดพะเยาประมาณสักประมาณสักสิบห้าสิบหกกิโลประมาณนี้นะครับ หรืออาจหรือก็อาจจะไม่ถึงเพราะว่าห่างกันไม่เยอะห่างกันไม่เยอะครับผม อยู่ราวสักสิบสิบกว่านิดๆนะครับสิบกว่ากิโลนิดๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ถนนพหลโยธินสายนอกนะครับ สายนอกที่จะไปยังจังหวัดเชียงรายครับ หันหน้าไปทางจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้ที่จังหวัดพะเยาก็อากาศก็สดใสครับ ไม่มีเมฆฝนครับผม มีป้ายบอกนะครับ ไปอำเภองาว ห้าสิบเอ็ด ลำปาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เข้าเมืองพะเยา เลี้ยวขวาตรงไฟแดงครับ กิโลเดียวนะครับ เข้าเมืองในที่นี้ก็น่าจะถึงแถว สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองไหม ตรงนั้นนะครับ ที่ว่าหนึ่งกิโลนี่นะ วัดลีเข้าตรงซ้ายมือครับ อันนี้ผมผ่านบ่อยผมจำชื่อวัดไม่ได้ครับ แต่เป็นเจดีย์ ทรงพม่านะครับ สวยนะครับ ตอนกลางคืนเขาจะมีการเปิดไฟ แล้วก็เป็นสีทองอารามด้วยนะครับ ที่เราไปอ่านชื่อว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไรนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ บนบนเนินนี้ครับผมตรงไฟแดงนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นสามแยกไฟแดงครับ พออ่านชื่อวัดนี่นะเถอะผมติดปากจริงๆอ่ะวัดอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ อืมวัดอะไรเนี่ย ป้ายชื่อก็มีหญ้าบังซะแล้ว ผ่านบ่อยแต่ไม่จำผมนี่นะ <laughs> โอ้ ตรงซ้ายมือเป็นพระตำหนักกวานพะเยาครับผม เข้าไปตรงซ้ายมือนี้นะครับ อันนี้วัดอะไร วัด วัดเมืองชุมครับ ติดทางเข้าวัดเมืองชุมก็จะมีเป็นแมคโคร พะเยา ขอแซงหน่อยเถอะ ข้างหน้าเป็นมีทางปิดครับวิ่งทางวิ่งเลนเดียวครับผมมีการก่อสร้างถนนครับ ส่วนฝั่งนี้จะมีเป็นปั๊มน้ำมันเยอะครับมีปั๊ม พี ที ครับปั๊มแรกนะครับ แล้วก็มีศูนย์มาสด้าครับ มีสินธานีสาขาพะเยา โอ้ มีฮอนด้ามีนิสสันโอ้ศูนย์รถนี่ ติดติดกันเลยครับผมประมาณ สามสี่ ยี่ห้อนะ เฉพาะ Honda กับนิสสันก็ติดรั้วกันเลยครับ เลือกกันเลยครับชอบยี่ห้อไหนจัดไปครับผม มีป้ายบอกครับผมไปงาวสี่สิบแปดลำปางหนึ่งร้อยสามสิบแปด แยกเข้าตำบลแม่นาเรือตรงนี้แยกขวาเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็มีปั๊มปตท อยู่ฝั่งซ้าย มีป้ายบอกไปจังหวัดน่านด้วยครับ ซ้ายมือ แล้วเราก็จะไปเจอป้ายบอกทางขนาดใหญ่ครับสีเขียวไปดอกคำใต้เลี้ยวซ้ายตรงไปลำปางวัดอนาลโยเลี้ยวขวาครับผม ตอนนี้เรากำลังจะถึงแยกสี่แยกไฟแดงแม่ต่ำครับเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายนะครับไปยังอำเภอดอกคำใต้ครับ ซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ตรงข้ามฝั่งโน้นเป็นตลาดแม่ต่ำครับตลาดตอนเช้าครับ เริ่มก็น่าจะเช้าอยู่ประมาณสัก ตีสี่ตีห้านะครับตลาดวายก็ประมาณ ตลาดข้างหน้าจะวายประมาณสักสิบโมงครับ หลังจากนั้นก็จะเหลือจากตลาดข้างในที่เขาขายเป็น ของฝากขายเป็นปลาซบนะครับก็มีอันนั้นก็เป็นตลาดทั้งวันครับข้างหน้าจะเป็นตลาดเฉพาะตอนเช้านะครับ มีป้ายบอกนะครับไปภูลังกาหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไปภูชีฟ้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่าไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสิ้นสุดเอ่อสิ้นสุดคลิปตรง โรงพยาบาลดอกคำใต้นะครับ จะพาไปดูบรรยากาศโรงพยาบาลดอกคำใต้ว่าเป็นลักษณะแบบไหน ใหญ่หรือเล็กนะครับ เส้นนี้จะเป็นทางสี่เลนครับ มุ่งตรงสู่อำเภอดอกคำใต้ แล้วก็สามารถไปอำเภอจุน ไปอำเภอปง ไปอำเภอเชียงม่วนได้นะครับ แล้วก็โน่นแหละครับ ข้ามดอย ไปยังอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านได้ครับ ถ้าจะวิ่งเอาจริงๆนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะไปออกยังอำเภอสองจังหวัดแพร่ได้ครับผม ช่วงนี้เป็นการ ก่อสร้างทางรถไฟครับผม เด่นชัยเชียงของครับ ตัดผ่านอำเภอดอกคำใต้นะครับผม แล้วก็มีการขยายถนนด้วยนะครับ ไปทางไหนหนอ ทางไหนหนอ ทางไหนหนอ ใช้ทางเบี่ยงไงนี่ เอา วิ่งใต้ต่อหม้อเลยครับ <laughs> จุดก่อสร้างสถานีพะเยา ชุมทางพะเยานะครับ อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห มโหฬารมาก เหล็กนี่กอง เป็นชั้นเป็นชั้นกองใหญ่มากครับสำหรับทางสร้างทางรถไฟตรงนี้นะ สุดยอดครับนั่นแหละครับ สิ้นสุดที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ผ่านหลายตำบลผ่านหลายอำเภอครับ มาจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ จุดเริ่มต้น แล้วก็ สิ้นสุดคลิปที่โรงพยาบาลดอกคำใต้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการเดินทางจากโรงพยาบาลดอกคำใต้ ไปยังโรงพยาบาล ภูกามยาวของจังหวัดพะเยาครับ บริเวณนี้อยู่ในเขตของตำบลดอกคำใต้ครับผม เราเริ่มเข้าสู่เขตของอำเภอดอกคำใต้แล้วครับ อ่าอันตรายนะรถมอเตอร์ไซค์พ่วงสวนเลนนี่นะ ติดไฟแดงตรงนี้ครับเป็นสามแยกไฟแดงครับผมตรงไปไปดอกคำใต้ไปจุนครับ แยกขวาไปยังอำเภอวังเหนือลำปางนะครับ แล้วก็ แยกซ้ายนะครับตรงสะพานไปยังมอพะเยาไปยัง อำเภองาวไปยังลำปางแล้วก็แพร่ครับผม เส้นทางไปได้หลายเส้นทางครับ ฝั่งขวาติดไฟแดงอยู่มีรถเมล์คลาสสิกครับสมัยเก่าเชียงคำพะเยา รถเมล์แดงคันเล็กๆครับ นี่ครับมีป้ายบอกไป จากจุดนี้ไปถึงอำเภอดอกคำใต้ห้ากิโลครับ สรุปแล้วอำเภอดอกคำใต้ห่าง ตัวเมืองพะเยาประมาณสักสิบเอ็ด สิบสองกิโลครับ ไม่ไกล แล้วก็อำเภอดอกคำใต้ ห่างจากอำเภอจุนประมาณสักสี่สิบกิโลครับผม อำเภอจุนห่างจากอำเภอปง สี่สิบครับ และก็อำเภอปงห่างจากอำเภอเชียงม่วนพะเยา ประมาณสัก ห้าสิบกิโลครับ สายนี้จะมีอยู่ประมาณ กี่อำเภอนี่ อำเภอดอกคำใต้อำเภอจุน อำเภอปงอำเภอเชียงม่วน อำเภอเชียงคำแล้วก็อำเภอภูซาง ฝั่งขวานะครับของจังหวัดพะเยานะครับมีอยู่หกอำเภอนะครับ เจ็ดกับภูกามยาวอ่ะ มันก็โซนฝั่งเดียวกันฝั่งขวาเนาะ ส่วนมากตัวอำเภอของจังหวัดพะเยาจะมักจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ถ้าตรงไปจะมีอยู่หนึ่งอำเภอก็คืออำเภอแม่ใจนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ อำเภอดอกคำใต้ครับ ดอกคำใต้อีกหนึ่งกิโล จะพูดไปแล้วแถวนี้มันก็เป็นตลาดดอกคำใต้แล้วนะ ที่ว่าอีกหนึ่งกิโลไปถึงไหน ไปถึงที่ว่าการอำเภอใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะ นี่ครับอำเภอดอกคำใต้ครับผม อืม เชิญนมัสการพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ มีธนาคารกรุงไทยอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วเราก็จะไปเจอสี่แยกไฟแดงด้านหน้าครับผม ตรงสี่แยกไฟแดงนี้นะครับแยกขวาเราจะไปยังตำบลบ้านถ้ำนะครับตำบลบ้านปิ่น ของ อำเภอดอกคำใต้ครับ แล้วก็น่าจะมีตำบลหนองหล่มด้วยนะฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาเนี่ยครับมีตำบลบ้านปินตำบล บ้านถ้ำแล้วก็ตำบลหนองหล่มนะครับ มีป้ายบอกครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง เลี้ยวขวาวัด วนอุทยานบ้านถ้ำ วนอุทยานบ้านถ้ำก็น่าไป พระธาตุจอมศีลมีหน้าที่เที่ยวหลายที่นะ อันนั้นป้ายไปบอกไปอำเภอครับไปอำเภอจุนอำเภอเชียงคำนะครับ ที่ว่าการอำเภอเชียงม่วนละมั้งแยกขวาเนี่ยแล้วก็โรงเรียน ถ้ำปินวิทยาคมไปข้างในครับราวๆสักสิบกว่ากิโลครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปครับเพราะว่าโรงพยาบาลตรงไปนะครับ ฝั่งซ้ายโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครับ ไทยรัฐวิทยาสี่หก ตรงข้ามฝั่งขวาเป็นศูนย์ราชการอำเภอดอกคำใต้ครับ โรงพยาบาลดอกคำใต้อยู่ข้างหน้าครับฝั่งซ้ายมือประมาณสองกิโลครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณสักสองกิโลนะครับโรงพยาบาลดอกคำใต้ มีป้ายบอกว่าผาเทวดาโอ้ ผาเทวดานี่ก็น่าไปเหมือนกันนะสิบสี่กิโล เอาไปเนี่ยสิบสี่กิโล เป็นยังไงผาเทวดาเนี่ย ถึงแล้วครับโรงพยาบาลดอกคำใต้นะครับผม เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ไม่ใหญ่มากครับโรงพยาบาลเล็กนะครับ ก็ขนาดเป็นโรงพยาบาลอำเภอทั่วไปครับผม แต่ว่าโรงพยาบาลเชียงคำเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากครับ เราจะเข้าไปด้านหลังไปยังคลังยาครับ ข้างหน้าเป็นตึกเป็นตึกฉุกเฉินครับ อันนี้เป็นบริเวณจุดจอดรถมอไซค์ รถยนต์ อยู่ไหมเนาะดูเจ้าหน้าที่อยู่ไหมเจ้าหน้าที่ที่คลังจะอยู่ไหมนะครับ เราจอดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่เรา เดินทางจากโรงพยาบาลดอกคำใต้ไปไปยังโรงพยาบาลภูกำยาวจังหวัดพะเยาครับผม คลิปนี้ก็ขอทำงานก่อนนะครับ